การแสดงฉากนี้พบกับการแสดงจากพระเอกประดิษฐ์ประสิทธิ์วงศ์เทวัญครับ
องค์พระจอมกษัตริย์ เอ๋ยชัยสิทธิ์ ผู้ทรงฤทธิ์ แห่งแผ่นดิน เอ๋ยบุรีศรี มีธิดายังแรกรุ่น เอ๋ยดารุณี พร้อมมี เหล่าวงศา เอ๋ย อยู่มากมาย ทุกวันนี้ข้าปกครองแผ่นดินน้องของข้าสิริชัยปกครองดูแลด้วยทศพิธราชธรรมจนแผ่นดินของข้าจะมีความสุข
ถวายบังคมด้วยพระเจ้าค่ะเสด็จพี่
น้องพี่
ถวายพระพรพระเจ้าค่ะพระเชษฐา
หายหน้าหายตาไปไหนมาพระเจ้าค่ะ
ยังแปลกพระทัยว่าพระราชธิดาของพี่ทำไมไม่ขึ้นเฝ้าในเวลานี้
คงจะไปเดินเล่นอยู่ในอุทยานพระเจ้าค่ะ
ที่สำคัญฝากเป็นหูเป็นตาเจ้าทั้งสามคนเนี่ยสู้พี่ไม่ได้สักคนหนึ่งไม่มีราชธิดาราชโอรสให้พี่ได้เชยชม
กระหม่อมยังหาเมียไม่ได้เลยพระเจ้าค่ะ
ยังหาเมียไม่ได้เลยเหรอ
ตอนนี้ยังโสดอยู่เลยพระเจ้าค่ะ จะมีก็องค์น้องสุดตอนนี้มีแล้วพระเจ้าค่ะ
ช่วงเวลาเดียวกันนั้นหลวงสันได้ปลอม
เฮ้ย
ทุกคนอยู่ในความสงบ
ตัวหวังปฏิวัติหลวงคิดการใหญ่
กูขอกบฏ
รักตัวโกตาย
พี่
ยอมซะดีกว่า
ใครพระเจ้าค่ะ
คิดก่อการกบฏไอ้พวกเงาหัวขาดทางที่ดีแล้วไม่ต้องกลัวทั้งนั้นเลยเดี๋ยวพี่จัดการเองมา
เจ้าพี่ระวังตัว
เอา
เจ้าพี่หมายเลขคนหนึ่ง
อุ้ย พี่ ช่วยด้วย
หนีไปก่อน
หลวงสันนั้น
พ่อ การศึกในครั้งนี้ฉันมีพ่อฉันไม่กลัวใครอยู่แล้ว
ไอ้หนูไม่ต้องห่วง
ครับพ่อ
หนูอยู่ไหนพ่ออยู่นั่นตามหลังพ่อไว้
ได้พ่อ จ้าพ่อ
ซุ่มฝึกปรือให้กับสมัครพรรคพวกคิดการใหญ่จะปฏิวัติหวังแบ่งแยกดินแดนปกครองตัวเอง
ช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยเขาด้วย
เฮ้ยเด็กลิเกแย่งข้าวต้มมันกิน
ช่วงเวลานั้น สมพรได้ยินคำขอร้องความช่วยเหลือจากองค์พระมหากษัตริย์จึงรีบวิ่งไปยังสถานที่นั้น
ช่วยด้วย
และจัดการช่วย องค์พระมหากษัตริย์ปราบ
เฮ้ย
ระวังตัวพระเจ้าค่ะ
เจ้าโจรผู้ร้ายอย่างหลวงสัน
ไอ้นี่ทำไมเหมือนไอ้สันวะเนี่ย
เจ้าพี่เป็นไรบ้างเปล่าพระเจ้าค่ะ
พ่อพ่อพ่อ
อ้าว
เอา ยอมแล้ว
อ้าว
ไอ้พ่อชิบหาย ตอนมาบอกไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวพ่ออยู่ไหนลูกอยู่นั่นตามพ่อมาหมาไม่กัดแม่งวิ่งนำหน้าโถไอ้พ่อเฮีย
ไอ้
ไปแล้วจ้ะ
พวกเวร
ไปแล้ว
โอ้ย
ตาบอด
ไอเด็กเวร
ตาบอดเสือกมา เอาแบบ
ทำไมอ่ะ
เป็นไรไหมพระเจ้าค่ะ
ฮานี ฮาเรื่องหาอะไรกันแล้วองค์ชา
อันนี้เจอใครไม่ได้ร้องไม่หยุดและไอ้หน้ามืดโธ
ถามจ่ริงๆเพราะคนกินสมุดกลอนไปหรือยังไงร้องไม่หยุด
มึงไม่เคยเห็นประสิทธิ์เนี่ยประสิทธิ์เข้ามาเนี่ย
ประสิทธิ์ไปไหนมา
ฉันเป็นเจ้า
เป็นเจ้า
จ้า
เป็นเจ้า
เขาหมดยังเล่า
มาไม่ถูกหลง
อ้าวเจ้าหลง
หลงทางแต่อยู่แค่นี้ยังหลงเลยเนาะทางคำมีแต่คำนับทั้งนั้นเลย
สวยๆทั้งนั้นเลยเนาะ
เดี๋ยวก่อนแล้วป้าสองคนจะไปไหนกัน
ผู้ชาย
ผู้ชายเหรอ
ป้าที่ไหน
พ่อหนุ่ม เจ้าให้นามใดกัน
ขอเดชะกระหม่อมในนามว่าสมพรพระเจ้าค่ะ
ชื่อว่าสมพร
พระเจ้าค่ะ
มีงานการทำหรือยัง
ยังไม่มีเลยพระเจ้าค่ะ
ถ้ายังไม่มีงานทำฉันจะขอแต่งตั้งเลยนะด้วยความดีความชอบในครั้งนี้ให้สมพรเป็นถึงแม่ทัพสมพร
เป็นแม่ทัพเลยเห
โอ้โห
เป็นแม่ทัพ
รอพระเจ้าค่ะ
ใช่
แม่ทัพ
ขอเดชะ
ฝีมือดีน้องพี่
ขอพระทัยพระเจ้าค่ะ
ขอเดชะไอ้แม่ทัพนี้ต้องทัพทั้งวันเลยป่ะ มีเวลาพักอาบน้ำไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่อย่างนั้นหมายถึงเป็นแม่ทัพคอยออกสู่สมรภูมิรบทำศึก
พองัว
อ๋อ
ทำสงคราม
แล้วก็หม่อ
มีชื่ออะไร
มะชื่อแหลม
อยากเป็นอะไรฉันให้เลือกเลย
สม
ขอเป็นนายกสัก2 วันได้ไหม
ทำไมแล้วเขาก็วุ่นวายพออยู่แล้ว
มึงจะเป็นทำไมนายก
ขึ้นเงินเดือนคนแก่เสร็จแล้วก็เลิกลาออกแม่ม
โอ้เอาใจคนแก่
ฉันประทานยศให้เลยเป็นถึงหมื่นทะลวงทะลึ่งไล่กระโดดแทงไพรีท้อ
โอ้โหไม่ยาวจังว่าหมื่นทะลวงทะลึ่งไล่กระโดดแทงกะหรี่ท้อ
เฮ้ยแต่กะหรี่ต้องไทเปนู่น
ส่วนเจ้าเป็นถึงหมื่นขยิกขยี้หันหมื่นขยันเขย่าบ้อง
ฮะ โอ้โห
โอ้โห
มีเมียก็
ถ้ามีเมียก็ต้องเป็นคุณหญิงคอยจ้องจุดไฟสิ
หาทั้งบ้าน
ถ้าเช่นนั้นแล้วเราก็ในการครั้งนี้
อารมณ์ดี
พระเจ้าค่ะ
ฉันจะพาสมพรเข้าไปในเมืองของฉัน
เข้าไปในเมือง
ไปเถิดไปนะมึง
ออกสมพรเดินทางเล่เล่เล่ ไปด้วยกัน เล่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  อย่าได้วันนี้ทุ่งยามาเล เห็นดีแน่ ไปเถอะสมพร
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ